ปัจจุบันโรคใบด่างมันสำปะหลังมีพื้นที่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลผลิตมันสำปะหลังลดลง ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดความเสียหายต่อเกษตรกรและอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของประเทศ การเลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่สะอาดปลอดโรค จึงเป็นวิธีการควบคุมโรคใบด่างที่กรมส่งเสริมการเกษตร สนับสนุนและส่งเสริม โดยเฉพาะการให้เกษตรกรขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัดเพื่อให้มีท่อนพันธุ์ปลอดโรคที่เพียงพอและลดความเสียหายดังกล่าวค่ะ การขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ เป็นการขยายพันธุ์มันสำปะหลังที่ได้ต้นพันธุ์เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เท่า สามารถทำได้ง่าย โดยในระยะเวลา หนึ่ง เดือน จะได้ต้นพันธุ์มันสำปะหลังถึง ยี่สิบ ต้น จากวิธีขยายพันธุ์แบบเดิม ซึ่งได้เพียง สี่ถึงห้า ต้นเท่านั้น โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง เลือกใช้ต้นพันธุ์สะอาดได้รับการรับรองจากแหล่งที่เชื่อถือได้ สอง ใช้เลื่อยหรือมีดคมตัดให้เป็นท่อน ยาวท่อนละ หกถึงแปด เซนติเมตร โดยให้มีตาประมาณ สองถึงสาม ตา สาม นำสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงไทอะมิโทรแซม สี่ กรัม ละลายในน้ำสะอาด ยี่สิบ ลิตร เติมสารป้องกันเชื้อราแมนโคเซป หกสิบ กรัม และเติมฮอร์โมนเร่งราก บี วัน สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วนำท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้ลงไปแช่อย่างน้อย สิบ นาที สี่ จากนั้นนำไปวางบนตะกร้า ผึ่งลมให้แห้งก่อนนำไปปักชำ ห้า นำท่อนพันธุ์ลงปักชำในวัสดุปักชำ ซึ่งประกอบด้วย ขี้เถ้าแกลบ ทรายหยาบ ปุ๋ยอินทรีย์ ผสมกันในอัตราส่วน สิบต่อสองต่อหนึ่ง ลึก หนึ่งในสาม ของท่อนพันธุ์ ให้ตาหนึ่งตาอยู่ใต้ดิน และหนึ่งตาอยู่เหนือดิน หก นำถุงหรือถาดที่ปักชำแล้ว วางในโรงเรือนที่คลุมด้วยตาข่าย เพื่อป้องกันแมลง และรดน้ำทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง เจ็ด ท่อนพันธุ์จะเริ่มแตกตาและออกรากภายในหนึ่งสัปดาห์ เมื่อครบ สาม สัปดาห์จะมีรากที่สมบูรณ์เพียงพอที่จะปลูก แล้วจึงนำถุงหรือถาดเพาะชำออกวางกลางแดด ให้ต้นปรับสภาพอีก เจ็ด วัน ก่อนนำปลูกในแปลงปลูกต่อไป แปด เมื่อปลูกแล้วควรให้น้ำทันที ปลูกในฤดูฝน ให้น้ำทุกวันอย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ และหากปลูกในพื้นที่ไม่มีฝน ให้น้ำทุกวันอย่างน้อย หนึ่ง เดือนค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัด เอ็กซ์ แปดสิบ คือการนำยอดที่แตกใหม่จากลำต้นที่ได้จากวิธีการขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ มาขยายพันธุ์ ซึ่งวิธีการนี้จะเพิ่มปริมาณต้นพันธุ์จากการขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัด เอ็กซ์ ยี่สิบ ได้ถึง สี่ เท่า มีวิธีการคือ หนึ่ง เลือกท่อนพันธุ์จากการขยายพันธุ์มันสำปะหลังแบบเร่งรัด เอส ยี่สิบ ความยาวท่อน หกถึงแปด เซนติเมตร ในการผลิตต้นแม่พันธุ์ สอง นำท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้ปลูกลงในกระถาง หลังจากท่อนพันธุ์แตกยอดที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ให้ตัดยอดโดยมีความยาวยอดประมาณ สิบ เซนติเมตร จะได้ยอดอย่างน้อย หนึ่ง ยอดต่อท่อนพันธุ์ โดยเก็บท่อนพันธุ์เดิมไว้ในกระถางดูแลตามปกติ สาม นำต้นแม่พันธุ์ที่ได้จากการตัดยอดลงไปปักชำในวัสดุปักชำ ซึ่งประกอบด้วย ขี้เถ้าแกลบ ทรายหยาบ ปุ๋ยอินทรีย์ ผสมกันในอัตราส่วน สิบต่อสองต่อหนึ่ง แล้วไปวางในโรงเรือนที่คลุมด้วยตาข่ายเพื่อป้องกันแมลง สี่ รดน้ำทุกวันวันละหนึ่งครั้ง โดยรากจะเริ่มออกภายใน สอง สัปดาห์ และพร้อมพัฒนาเป็นต้นกล้าใหม่เมื่อครบ สี่ สัปดาห์ จากนั้นนำถาดเพาะชำออกวางกลางแดดเพื่อปรับสภาพอีก เจ็ด วัน ก่อนนำปลูกในแปลงปลูกต่อไป ห้า เมื่อปลูกแล้วควรให้น้ำทันที ปลูกในฤดูฝนให้น้ำทุกวันอย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ และหากปลูกในพื้นที่ไม่มีฝน ให้น้ำทุกวันอย่างน้อย หนึ่ง เดือน หก ท่อนพันธุ์ที่ผ่านการตัดยอดในขั้นตอนที่สอง จะเจริญเติบโตได้ยอดใหม่ ให้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ สามถึงห้า ซ้ำอีกครั้ง จนกระทั่งท่อนพันธุ์หมดอายุการใช้งาน ไม่แตกยอดใหม่ ทั้งนี้โรงเรือนเพาะชำที่ดีควรปรับความชื้นในอากาศให้อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนให้อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อให้ท่อนพันธุ์ที่ปักชำมีอัตราการงอกเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยขั้นตอนทั้งหมดนี้เกษตรกรสามารถทำง่ายได้ท่อนพันธุ์เพิ่ม และปลอดโรคใบด่างแน่นอนค่ะ ติดตามรายละเอียดชมรายการย้อนหลัง และร่วมสนุกในกิจกรรมรับของที่ระลึกทาง เฟซบุ๊ก Fanpage รอบรู้รอบด้านการเกษตร แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ